In the waves or under the sun, it's a wide world of wonderful fun. Excitement pops in from every door, with friends and family on the shore. These three friends will make you smile and cheer the action on their island. The adventures are terrific on the shores of the Pacific. Oh, now's the time to join in the fun. Shelldon.
ผมขอเปิดพิธีครบรอบ 200 ปีของเชลแลนด์ ด้วยการให้เกียรติแก่ผู้ค้นพบบุกเบิกผู้แรกเชโลโปโล เริ่มเทศกาลกันเลยดีกว่า เย้ เยี่ยมไปเลย
พวกเราไปเล่นที่เหมาะกับผู้ใหญ่อย่างเรากันดีกว่า กับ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 ฉันชอบฉันชอบวันนี้ว้าวว้าวไอ้ยูฮู โอ้ยนี่มันเจ๋งสุดยอดจริงๆโอ้
นี่เฮอร์แมน นั่นไม่ใช่เด้งดึงนะมันฉลามจริงๆอ่ะ
เนอะ ว้าย โอ้ มันจะกินฉันแล้วช่วยด้วย
ล้อเล่นขำๆนะเฮอร์แมน
โอ้
นายนี่มันเชื่อคนง่ายจังเลย
เอ้ยกับ ไอ้แม่ฉันก็ ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ฉลามจริงๆหรอก
เฮ้ย
นี่มนุษย์ต่างดาวบุกอีกแล้ววันนี้ทำไมทุกอย่างมืดไปเลย
นายหลอกเราไม่ได้หรอก พอเถอะเลิกเล่นเปิดไฟได้แล้ว
ปิดไฟไงอะเราอยู่ข้างนอกนะ
เฮอร์แมนนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ ที่นี่กำลังมืดลงจริงๆ
ตายแล้วมืดจริงๆด้วยอ่ะ
มันเร็วไปที่จะเป็นเวลากลางคืนต้องมีพายุที่ด้านบนแน่ๆเลย
ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนเราคงต้องเลื่อนงานแล้วล่ะ
โอ้อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ ผมรองานเทศกาลวันนี้มานานมากเลยนะครับเนี่ย
แม่รู้จ้ะแต่เราคงต้องรอพรุ่งนี้นะฝันดีจ้ะ
ฝันดีครับป้าป้าฝันดีมาม่า
ฝันดีนะเชลดอน
ฝันดีนะลูก
ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะไปงานเทศกาลวันนี้ ฮะ ฉันตั้งปลุกผิดเวลาแล้วไงเนี่ยฮะ ก็ไม่ใช่นี่ เฮ้ย ป้าครับทำไมมันถึงได้มืดจัง
ป้าว่าต้องมีพายุหนักด้านบนแน่เลย
งั้นวันนี้ก็คงไม่มีงานเทศกาลอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เซ็งไหม
โอ้ยนี่เป็นหมากฮอตเกมที่100ที่เราเล่นกันคืนนี้แล้วนั่นเนี่ย
104ต่างหากอ่ะ
ก็นั่นแหละ โอ้ย โห ครับ ดูดิหิมะกำลังตกอ่ะว้าว
ฉันว่าไม่ใช่นะเฮอร์แมนหิมะจะตกอยู่บนเหนือผิวน้ำเท่านั้น
โอ้ยเกือบ โอ้ย แต่ตอนเนี้ยหิมะตกแล้ว อู้ อ่ะดูดีๆฉันกำลังทำปูชุบแป้งทอด
มันไม่กลายเป็นน้ำเหมือนที่หิมะควรจะเป็นน่ะ
ก็อาจจะไม่นะแต่มันกลายเป็น snow alien เจ๋งสุดยอดอ่ะ
เชลดอนเฮอร์แมน นี่มันเจ๋งไปเลยเนาะ
ใช่หิมะตกฤดูร้อน
โถ่เอ้ยนี่ไม่ใช่หิมะนี่มันแพลงก์ต้นแล้วฉันก็หิวแล้วด้วย งำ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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
โอ้ย เธอเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะ
เราต้องรีบพาเขาไปหาดร.เชล
โอ้ย
เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับดร.เชล
ฉันไม่เคยเห็นแพลงก์ตอนแบบนี้มาก่อนเลยนะเฮอร์แมนเราคงต้องเฝ้าดูอาการวินนี่แล้วล่ะ
ผมเอาผมพวกนั้นมาให้ตรวจสอบดูครับดร.เชล
เธอฉลาดมากเลยนะเชลดอนเดี๋ยวฉันจะใช้กล้องจุลทรรศน์ดูให้ละเอียดนะ นี่มันไม่ใช่แพลงก์ตอนนะดูท่าจะเป็นเศษพลาสติกเล็กๆนะ
พลาสติกเหรอผงพลาสติกจะตกลงมาได้ไงอะครับ
ฉันก็ไม่แน่ใจนะเฮอร์แมนแต่ผงพวกนี้ไม่ได้มาจากท้องทะเลแน่นอน มันต้องมาจากพวกสองขาแน่ๆ
พวกเอเลี่ยนเหรอ ไม่ เอ้ยเดี๋ยวฉันก็ติดเชื้อหมดแล้วอี
เธอไม่เป็นอะไรหรอกเฮอร์แมนแต่เราต้องไปเตือนคนอื่นๆ ไม่ว่ายังไงก็ตามห้ามกินผงพวกนี้นะ
พวกสองขาเป็นต้นเหตุของสิ่งนี้เหรอแย่ที่สุด
งั้นก็แปลว่าฉันก็ไม่ควรใช้หิมะในการเสริมสวยอะแซ่แล้วฉันจะสวยได้ยังไงอ่ะ
ไม่ควรเด็ดขาด
นี่ก็มืดมาตั้ง2 อาทิตย์แล้วมันแย่กับธุรกิจนะเมื่อไหร่จะสิ้นสุดกันสักทีเนี่ย
พวกเอเลี่ยนมาแล้ว ผมก็เลยเอาหมวกฟอยล์มาเผื่อทุกคนที่อยากจะรอดจากการโจมตีในครั้งนี้ครับ
สวมด้วยเหรอ
ทุกคนอย่าเพิ่งด่วนสรุป เรายังไม่มีข้อมูลที่เพียงพอนะ
ฉันว่าบางทีใครสักคนก็น่าจะขึ้นไปข้างบนนะแล้วก็ดูว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นั่นเป็นความคิดที่ดีมากฉันจะไปเองแต่ถ้ามีคนไปช่วยก็จะดี ไม่รู้สิถ้ามีคนอาสานะ
ยังไงใครจะอาสา
ผมจะไปด้วย
หนูด้วยค่ะ
ว่าไง
ไปเปล่า
ก็ได้ไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้ว
ผมจะไปด้วยครับ
นั่นมันอะไรอ่ะ
ขยะพวกนี้มาจากพวกสองขา
แล้วก็มีมากมายมหาศาลเลยด้วย
แต่พวกสองขาอยู่บนบกนี่ ทำไมขยะพวกเขาถึงมาอยู่ในทะเลได้ล่ะ
โถ่เอ้ยก็เพื่อจะซ่อนยานเอเลี่ยนที่จะมาทำลายโลกของเราไง ไม่
ฉันจะส่งนายไปโลกหน้า
อย่ายิงฉันนะ ฉันโดนยิง
โอ้ นี่ไม่ใช่เอเลี่ยนเฮอร์แมนฉันว่ามันเป็นแค่ของเล่นเอเลี่ยนนะ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
ดูนั่นสิ เจ้าเต่าตัวนั้นติดอยู่ในพลาสติกอ่ะ
ช่วยฉันด้วย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง
อ้าวขอบคุณมากเลย ฉันนึกว่าฉันจะต้องติดไปตลอดซะแล้ว
บอกเพื่อนๆกับครอบครัวเธอว่าให้อยู่ห่างๆที่นี่เอาไว้นะ
ได้เลย ขอบคุณมากนะ
โชคดีนะที่พวกเราอยู่แถวเนี้ยไม่งั้นเธอคงยังติดอยู่อย่างนั้นน่ะ
ขยะพวกเนี้ยกำลังทำร้ายพวกปลากับพืชใต้น้ำอย่างมากเลย
และถ้าพวกเราไม่หาวิธีกำจัดขยะ มันจะทำลายเชลแลนด์ด้วย
แสงแดดของเราถูกบดบังโดยกองขยะขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ
นี่เป็นแค่ชิ้นหนึ่งเท่านั้นนะ
และมันก็มีอย่างนี้อีกเป็นล้านเลย
ธุรกิจของฉันกำลังขาดทุน พวกนายกำจัดขยะพวกนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้สิ มันมีจำนวนเยอะมากเลยนะ
มันปกคลุมทั่วทั้งโลกเลยนะ
จะทำไงดีล่ะพวกเรา
สักวันหนึ่งมันก็คงโดนคลื่นซัดไปแหละ ใช่ไหมคะดรเชล